ทันข่าว Podcast
คุณผู้ชมคะและวันนี้ได้รับเกียรติจากแพทย์หญิงป่านฤดีมโนมัยพิบูลย์ค่ะท่านผู้อำนวยการสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครค่ะจะได้ร่วมพูดคุยกันนะคะถึงแนวทางในการบริหารจัดการวัคซีนเพื่อให้เข้าถึงและครอบคลุมประชาชนกลุ่มเป้าหมายและประชาชนโดยทั่วกันโดยเร็วที่สุดนะคะมีแนวทางอย่างไรร่วมพูดคุยกันนะคะสวัสดีค่ะท่านผอ.คะ ค่ะวันนี้อยากพูดคุยถึงประเด็นของวัคซีนแน่นอนนะคะหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่จะเข้ามาปลดล็อกเลยก็คือการเร่งสร้างภูมิคุ้มกันหมู่นะคะในประเด็นนี้กรุงเทพมหานครมีแนวทางในการจัดสรรวัคซีนยังไงตอนนี้ภารกิจสำคัญแน่นอนทำยังไงให้เข้าถึงและครอบคลุมประชาชนโดยเร็วที่สุดค่ะ
ตอนนี้ทางกรุงเทพมหานครนะคะได้มีการเตรียมแผนการที่จะขอรับการสนับสนุนวัคซีนจากทางกระทรวงสาธารณสุขนะคะเพราะว่า เราเป็นเมืองหลวงเป็นเมืองใหญ่มีประชาชนมากแล้วก็ตอนนี้ก็ทราบอยู่แล้วว่ามีสถานการณ์การแพร่ระบาดนะคะในระลอกที่สามอยู่นะคะเพราะฉะนั้นวัคซีนจะเป็นตัวช่วยนะคะที่ทำให้การแพร่ระบาดของโรคเนี่ยมันทุเลาเบาบางลงได้นะคะถ้าประชาชนเนี่ยร่วมมือร่วมใจกันทั้งในเรื่องของการป้องกันตัวแล้วก็การรับวัคซีนเพื่อเพื่อช่วยให้การแพร่ระบาดมันสามารถควบคุมได้นะคะซึ่งทางกรุงเทพมหานครเนี่ยได้มีการดูแล้วว่าประชาชนที่ควรจะฉีดวัคซีนนะคะในกรุงเทพมหานครทั้งประชาชนที่มีการลงทะเบียน ที่มีทะเบียนบ้านอยู่ในกรุงเทพมหานครแล้วก็ที่มีเป็นประชากรแฝงนะคะที่มาใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพเนี่ยเราก็มีการทำเรื่องการขอวัคซีนไปทั้งสิ้นสิบกว่าล้านโดสนะคะเพื่อให้ฉีดวัคซีนได้ประมาณห้าล้านสามแสนกว่าคนนะคะก็คิดว่าน่าจะครอบคลุมนะคะประชากร
ค่ะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีบางคนที่ไม่สามารถรับวัคซีนได้เช่นเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะคะหญิงตั้งครรภ์เพราะฉะนั้นจากการที่เราคำนวณแล้วเนี่ยถ้า
ค่ะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็จะสามารถสร้างภูมิคุ้มกันที่เรียกว่าภูมิคุ้มกันหมู่ทำให้คนส่วนใหญ่เนี่ยมีภูมิคุ้มกันเพื่อที่จะลดความรุนแรงของโรคแล้วก็ลดการแพร่ระบาดของโรคได้ค่ะค่ะ
ค่ะพฤษภาคมเนี่ยตอนนี้ให้ลงทะเบียนเรียบร้อยนะคะมิถุนายนเริ่มเข้ามาแล้วก็เริ่มดำเนินการฉีดได้
ค่ะ ค่ะ
มีทั้งบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าทั้งหมดนะคะมีกลุ่มเสี่ยงเข้าถึงประชาชนแล้วด้วยในรอบนี้
ค่ะ ค่ะ ทางประเทศไทยเนี่ยเราเริ่มมีการฉีดวัคซีนโดยเฉพาะกลุ่มหลักก็คือบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็กลุ่มผู้ป่วยเจ็ดโรคเรื้อรังนะคะมามาช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วนะคะตั้งแต่เดือนมีนาคมนะคะเมษายนก็ค่อยๆทยอยได้รับวัคซีนมานะคะแล้วก็ตอนนี้ก็รอเป็นเจ้าหน้าที่ด่านหน้านะคะแล้วก็ประชาชนนะคะที่เหลืออยู่ที่ยังไม่ได้รับวัคซีนนะคะที่มีเจ็ดกลุ่มโรคเรื้อรังนะคะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือผู้สูงอายุค่ะ
ค่ะ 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 อ่า ค่ะ ค่ะ อ่า
นะคะแล้วก็คนที่มีโรคประจำตัวโรคอ้วนอะไรต่างๆเนี่ยนะคะก็จะอยู่ในเจ็ดกลุ่มโรคเรื้อรังเพราะฉะนั้นเราก็จะพยายาม ให้บริการให้เร็วแล้วก็เป็นไปตามเป้าหมายที่เราวางแผนไว้นะคะ ในเดือนมิถุนายนนี้เราขอไป
ค่ะ
ห้าแสน คาดว่าจะได้รับตามจำนวนที่เราขอไว้นะคะ แล้วก็ตอนนี้เราเริ่มให้ทำประชาชนลงทะเบียนแล้วในหมอพร้อมเวอร์ชันสองนี้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เราอยากให้ประชาชนที่รับการลงทะเบียนเนี่ยเป็นกลุ่มที่เป็นผู้ป่วยก่อน เพราะว่าถ้าเป็นผู้ป่วยเนี่ยเขาก็จะสามารถลดความรุนแรงของโรคถ้าเขาป่วย แล้วก็ในผู้สูงอายุนะคะ
ค่ะ
ก็ให้ลงทะเบียนได้ในหมอพร้อมเวอร์ชันสองนี้แล้วค่ะค่ะ
ค่ะค่ะ ทำไมถึงมีเวอร์ชันสอง อันนี้เรียนถามท่านผอ.นิดนึงค่ะ เพราะก่อนหน้านี้มีหมอพร้อมแน่นอน
ค่ะ
อันนี้หมอพร้อมเวอร์ชันสอง
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ค่ะ คือต้องเรียนว่าหมอพร้อมเนี่ยใช้ทั่วประเทศ เพราะฉะนั้นเรื่องของการพัฒนาการใช้ ไลน์ Official เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ต้องใช้เวลาในการพัฒนาเพื่อให้ตอบโจทย์แล้วก็ตรงใจกับการใช้งานนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุขก็เลยเริ่มสตาร์ทเป็นเวอร์ชันหนึ่งขึ้นมา เพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้ทดลองใช้ดูก่อนว่าใช้แล้วเป็นยังไง
ค่ะ
นะคะ แล้วก็เอามาปรับปรุงไปเรื่อยๆนะคะ จนตอนนี้คาดว่าน่าจะเป็นเวอร์ชั่นที่ที่พร้อมที่จะให้บริการประชาชนเริ่มมีการลงทะเบียนมาตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาก็ยังมีติดขัดนิดหน่อยนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าทางกระทรวงเขาก็ไปปรับของเขาเพื่อที่จะให้ทำให้รันได้ได้อย่างต่อเนื่องนะคะ ตอนนี้ก็ทราบว่าปรับระบบไปน่าจะสมบูรณ์แล้วอะค่ะค่ะ
ค่ะ เป็น ไลน์ Official นะคะะ
ค่ะค่ะค่ะ
ตอนนี้คนก็ทยอยลงทะเบียนกันไปเรียบร้อยเพื่อเตรียมรับบริการวัคซีนทีนี้
ทยอยค่ะ ต้องค่อยๆทยอยไปนะคะ เพราะวัคซีนมันมาไม่ได้มาทีเดียวเต็มที่แล้วก็ไม่สามารถมีกำลังการฉีดได้ทีละห้าล้านเจ็ดล้านนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะทยอยนะคะ อย่างกรุงเทพมหานครเนี่ยเราขอ ห้าแสน
ค่ะ
หลังจากนั้นเราก็จะขอเดือนละล้านห้ามาฉีดเป็นเข็มที่หนึ่งให้กับประชาชนนะคะ
อ่า ค่ะ
จนถึงเดือนกันยาเราก็จะสตาร์ทเข็มสองกันแล้ว เมื่อเราได้เข็มที่หนึ่งของ แอสตราเซเนกา มาเนี่ยเขาก็บอกว่าภูมิคุ้มกันมันจะอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ และเมื่อได้เข็มที่หนึ่งนะคะ แล้วเมื่อได้เข็มที่สองภูมิคุ้มกันก็จะสูงมากจนสามารถที่จะประมาณถึง แปดถึงสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะฉะนั้นก็ค่อยๆทยอยนะคะโดยเฉพาะกลุ่มกลุ่มที่มีความเสี่ยงเราอยากให้รีบลงทะเบียนค่ะ
ค่ะค่ะ ต้องทยอย ค่ะ ค่ะค่ะคือทยอยแล้วก็พยายามทำแล้วก็เร่งให้เร็วที่สุดนะคะแล้วก็เพื่อให้เข้าถึงและครอบคลุมแน่นอนเราจะต้องกระจายออกนอกสถานพยาบาลตอนนี้มีหน่วยบริการฉีดวัคซีนนอกโรงพยาบาลนะคะกทมประกาศออกมาแล้วก่อนหน้านี้สิบสี่แห่งนะคะรายละเอียดเป็นยังไงบ้างคะท่าน
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ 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 ก็เรียนว่าตอนแรกเนี่ยที่เรามีการประชุมคณะอนุกรรมการบริการวัคซีนของกทมเนี่ยก็มีโรงพยาบาลทุกภาคส่วนเลยนะคะ ทั้งภาครัฐเอกชนมาร่วมมือกับเรานะคะ เราต้องฉีดให้เร็วและให้มากเนี่ยเราก็ตั้งเป้าหมายไว้ว่าวันหนึ่งเราจะต้องฉีดได้ประมาณ ห้าหมื่น คนต่อวัน ใน หนึ่งร้อยสิบห้า แห่งเนี่ยดูแล้วศักยภาพเนี่ยอาจจะฉีดได้ประมาณวันละ สามหมื่น เราก็เลยได้รับความสนับสนุนจากทางหอการค้าไทยนะคะที่มาเสนอสถานที่แล้วก็เสนอคนเสนอเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ช่วยเราด้วยนะคะ เราไม่ต้องซื้ออะไรเลยเราไปแต่ตัวกับวัคซีนนะคะเพื่อที่จะไปฉีดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็ได้รับจริงๆมีมีตั้งหลายแห่งนะคะประมาณ สี่สิบ กว่าแห่งด้วยซ้ำไป แต่ว่าตอนนี้เราเนี่ยคัดเลือกมานะคะในแห่งที่มีความพร้อมเนี่ยสิบสี่ แห่งนะคะซึ่งกระจายทั่วกรุงเทพประชาชนเนี่ยจะสบายๆค่ะเหมือนกับ
ค่ะ
ไม่รู้สึกว่าไปโรงพยาบาล แล้วก็เข้าไปฉีดวัคซีนตามเวลาที่ที่ลงนัดไว้นะคะ
ค่ะ ก็เรียกว่าตอนนี้จะต้องเข้าถึงให้เร็วที่สุดนะคะ แต่ว่าอันนี้ต้องบอกก่อนว่าต้องลงทะเบียนผ่านหมอพร้อมเวอร์ชันสอง
ค่ะ ค่ะ
เท่านั้นนะคะ ไม่สามารถแบบ walk in เข้าไปที่ห้างสรรพสินค้าตามจุดต่างๆ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ฉีดได้ ยังไงเราต้องมีระบบอยู่ในระบบด้วย
ใช่ค่ะค่ะ
นะคะประชาชนบางท่านบอกว่าเอ้ย ไม่มีไลน์นะคะ ยกตัวอย่างอ่ะเข้าถึงการลงทะเบียนผ่านการแอดไลน์ไม่ได้เนี่ยต้องแนะนำยังไงดีคะ
ค่ะ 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 ค่ะเรากำลังเตรียมความพร้อมให้ศูนย์บริการสาธารณสุข หกสิบเก้า แห่งเราเนี่ยนะคะเป็นที่พึ่งให้ประชาชนที่ไม่มีอุปกรณ์เครื่องมือในการลงทะเบียนนะคะแล้วก็เครือข่ายหนึ่งที่เราจะใช้ก็คืออาสาสมัครสาธารณสุขที่อยู่ในชุมชนนะคะเพราะว่าท่านอาสาสมัครก็จะสามารถช่วยแนะนำนะคะลูกบ้านนะคะแล้วก็คนในชุมชนเนี่ยให้เกิดการลงทะเบียนได้อย่างครบถ้วนเรียบร้อยนะคะอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งแต่ว่าถ้าท่านใดมีปัญหาว่าลงทะเบียนแล้วยังไม่ได้นะคะแล้วเคยรักษาที่โรงพยาบาลไหนเนี่ยให้ไปติดต่อที่โรงพยาบาลนั้นได้เลยนะคะเพราะว่าเราอยากให้ประชาชนที่เป็นผู้ป่วยเนี่ยฉีดที่โรงพยาบาลมากกว่าไปฉีดที่ห้างสรรพสินค้าเพราะว่าทางโรงพยาบาลเนี่ยจะมีประวัติของคนไข้อยู่ถ้าเกิดฉีดแล้วหรือฉีดไม่ได้หรืออะไรเนี่ยทางโรงพยาบาลจะได้พิจารณาเพราะเขามีประวัติการรักษาในห้างสรรพสินค้าหรือสถานที่นอกหน่วยบริการเนี่ยเราอยากให้เป็นประชาชนทั่วไปที่สุขภาพแข็งแรงไปแล้วก็ไปเดินเที่ยวแล้วก็ฉีดวัคซีนนะคะแม้กระทั่งผู้สูงอายุไปก็ต้องก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันถ้าไม่มี
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อา
โรคอะไรก็ตามเนี่ยไปฉีดตามห้างสรรพสินค้าก็ต้องระวังตัวนิดนึงเพราะว่าผู้สูงอายุเนี่ยก็ถือว่าเป็นกลุ่มเปราะบางที่จะสามารถรับเชื้อได้นะคะแต่ว่าเราก็จะใช้มาตรการนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งมีระยะห่างล้างมืออะไรต่างๆในหน่วยวัคซีนของเราที่อยู่ในห้างสรรพสินค้าเพื่อให้ประชาชนมั่นใจว่าไม่ได้มารวมกันฉีดวัคซีนแล้วเป็นแหล่งแพร่ของโรคด้วยค่ะ
ค่ะค่ะทันทีที่ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วทราบแล้วว่าตัวเองมีสิทธิ์นะคะในการเข้ารับบริการฉีดวัคซีนเนี่ยจะต้องมีการเตรียมตัวก่อนเข้ารับวัคซีนยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะก็การเตรียมตัวก่อนเข้ารับวัคซีนเนี่ยเขาบอกว่าอยากให้ไม่ไม่ต้องกังวลไม่ต้องเครียดอะไรนะคะแล้วก็ให้ทานน้ำเยอะๆนะคะเพื่อที่จะร่างกายจะได้ไม่ขาดน้ำเพราะว่าหลังฉีดวัคซีนอาจจะมีไข้ต่ำๆหรืออะไรได้บ้างนะคะ
อืม ค่ะ
มันก็เป็นเรื่องปกติเวลาไปฉีดวัคซีนก็ไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะแต่ถ้าคนที่มีโรคประจำตัวก็อาจจะต้องปรึกษาแพทย์นิดนึงว่าอาจจะต้องงดยาบางอย่างหรืออะไรหรือเปล่านะคะอันนี้ก็เลยเป็นเหตุให้อยากให้รับบริการฉีดวัคซีนในโรงพยาบาลนะคะแต่ทั่วๆไปที่เราฉีดบุคลากรทางการแพทย์มาเนี่ยก็พบว่าผลข้างเคียงก็น้อยมากนะคะแล้วก็ฉีดแล้วก็ไปทำงานต่อได้เลยนะคะก็อยากให้ประชาชนได้สบายใจค่ะว่าวัคซีนที่ทางประเทศไทยจัดหาเข้ามาเนี่ยเป็นวัคซีนที่มีคุณภาพแล้วก็ไม่มีผลข้างเคียงอะไรมากนักนะคะอาจจะมีบ้างจริงๆเวลาเราไปฉีดวัคซีนทั่วๆไปเนี่ยมันมีผลข้างเคียงอยู่แล้วแต่ความที่ตัวนี้เป็นวัคซีนใหม่คนก็เลยกลัวนะคะ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ ท่านผอ.กรุณาเล่าถึงไทม์ไลน์นิดนึงนะคะ ตอนนี้เราทราบแล้วพฤษภาช่วงนี้เรารีบลงทะเบียนกันเลยนะคะ มิถุนาเริ่มปฏิบัติการ มีไทม์ไลน์ว่าเราจะต้องฉีดภายในกี่เดือนสิ้นสุดเมื่อไหร่ แล้วก็ต้นปีหน้าเราจะเห็น สิ่งใหม่อะไรเกิดขึ้นบ้างคะ
เราก็มีความหวังนะคะว่าเราจะฉลองปีใหม่ด้วยความสุขที่ไม่มีการแพร่ระบาดหรือมีน้อยที่สุดเท่าจะมากได้นะคะ
ค่ะ
ก็ถ้าเราได้วัคซีนมามิถุนากรกฎานะคะ สิงหากันยาเนี่ยเราจะฉีดเข็มหนึ่งให้หมดเกลี้ยงเลยนะคะ แล้วก็พอเป็นเดือนสิงหากันยากันตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยเราก็จะฉีดเข็มสอง
เข็มสอง
เพราะฉะนั้นประชาชนที่จะได้รับห้า ห้าล้านกว่าคนเนี่ยนะคะก็จะสามารถที่มีวัคซีนได้ทั้งเข็มหนึ่งเข็มสองสิ้นปีนี้ค่ะ ตอนนี้ที่ตั้งเป้าหมายไว้นะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขนานกันไปนะคะคุณผู้ชมกับเรื่องของวัคซีนแน่นอนสิ่งที่เราเห็นกรุงเทพมหานครนะคะตอนนี้ทำก็คือมีการดูแลรักษาผู้ป่วยหรือว่าผู้ที่อยู่เป็นกลุ่มเสี่ยงสูงเข้มข้นมีการขยายเตียงสนามด้วยนะคะมีแนวทางในการบริหารจัดการตรงนี้ยังไงบ้างแล้วก็มีช่องทางในการที่ประชาชนจะเข้าถึงยังไงถ้าเกิดต้องการความช่วยเหลือเนี่ยนึกถึงกรุงเทพมหานครได้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะก็ตอนนี้เนี่ยเราก็มีการเร่งนำผู้ป่วยเข้าสู่ระบบการรักษานะคะเพราะว่าการตรวจเชื้อโควิดเนี่ยไม่ใช่ตรวจแล้วรอผลได้ทันทีพอตรวจเสร็จแล้วต้องกลับไปรอที่บ้านแล้วทางโรงพยาบาลหรือที่ตรวจก็จะแจ้งกลับไปนะคะเพราะตอนในช่วงที่มีคนไข้เป็นพีคเยอะๆเนี่ยเป็นพันเนี่ยตอนนั้นอาจจะรับเข้าสู่โรงพยาบาลไม่ทันเท่าไหร่นักนะคะเราก็เลยมีการเปิดสายด่วนให้ประชาชนติดต่อเข้ามาว่าตอนนี้ยังไม่ได้รับเข้าสู่โรงพยาบาลนะคะซึ่งทางกรุงเทพมหานครเนี่ยก็จะใช้สายด่วนนะคะหนึ่งหกหกเก้านะคะแล้วก็ทางของกระทรวงสาธารณสุขก็จะใช้ที่หนึ่งหกหกแปด
ค่ะ
หนึ่งสามสามศูนย์นะคะแล้วก็ใช้แอปพลิเคชันสบายดีบอทนะคะเพื่อที่จะให้ประชาชนเนี่ย แจ้งกลับมาว่าตอนนี้ยังไม่ได้เข้าสู่โรงพยาบาลเราก็จะได้เตรียมเตียงไว้เพราะว่าในแต่ละประเภทของของผู้ป่วยเนี่ยก็จะใช้เตียงที่ไม่เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ถ้าคนไข้ไม่มีอาการอะไรเลยนะคะยังแข็งแรงแล้วก็แค่ติดเชื้อเฉยๆเราก็อยากให้เข้าโรงพยาบาลสนามเพราะว่าการดูแลก็จะใช้หมอพยาบาลน้อยแต่ถ้าเริ่มมีอาการแล้วเนี่ยก็จะเข้าไปสู่ในโรงพยาบาลที่เป็นระดับที่เป็นเรียกว่าสีเหลืองสีแดงต่อไปนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางกรุงเทพมหานครกับกระทรวงเนี่ยร่วมมือกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อีกจุดหนึ่งที่ทางกระทรวงเปิดให้ก็คือศูนย์นิมิบุตรนะคะซึ่งเป็นสนามกีฬาที่สามารถเข้าไปขอรับบริการถ้าไปตรวจสมมติตรวจโรงพยาบาลเอกชนแล้วโรงพยาบาลยังไม่มารับนะคะก็ไปติดต่อที่ศูนย์นิมิบุตรเนี่ยนะคะเขาก็จะมีการประสานรถมารับเพื่อที่จะไปเข้าโรงพยาบาลในลักษณะของความรุนแรงของโรคณเวลานั้นก็อยากให้ประชาชนเชื่อมั่นว่าในการดูแลของกทมแล้วร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยจริงๆแล้วรวมทั้งโรงโรงพยาบาลภาคเอกชนนะคะเขาก็ให้การดูแลถ้าไปตรวจที่เอกชนเขาก็จะจะพยายามหาโรงพยาบาลเอกชนที่อยู่ในเครือข่ายเนี่ยให้คนไข้ได้เข้ารับบริการให้เร็วที่สุด
ค่ะ นอกเหนือจากเรื่องของการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะคะแน่นอนสิ่งที่เราทำขนานกันไปนะคะนี่ก็คือช่องทางในการประสานเตียงช่องทางในการขอรับความช่วยเหลือถ้าสังเกตอาการแล้วก็รับรู้ว่าติดโควิด สิบเก้า เรียบร้อยนะคะกรุงเทพมหานครบอกว่าเอ๊ะเรามีสามช่องทางที่เป็นสายด่วนสำหรับการประสานเตียงนะคะห หนึ่งหกหกแปด หนึ่งหกหกเก้า หนึ่งสามสามศูนย์ นะคะ สามช่องทางนี้ สาม เบอร์โทรที่เป็นสายด่วน คุณผู้ชมก็ติดต่อเข้าไปได้เลยนะคะสำหรับ สาม หมายเลขโทรศัพท์นี้นะคะ นอกจากนั้นยังมีช่องทาง ไลน์ อีกด้วยนะคะ หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมานะคะ กดเพิ่มเพื่อนนะคะ แอดไลน์นะคะ ที่เป็น แอดสบายดีบอทนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะคะ คือ แอท บี เค เค โควิด สิบเก้า Connect นะคะ นี่เป็นช่องทางของ ไลน์ แอด Official นะคะ บี เค เค โควิด สิบเก้า Connect นี้นะคะ ก็จะเน้นสำหรับพี่น้องประชาชนของฝั่งกรุงเทพมหานครนะคะ ส่วนสบายดีบอทก็จะเป็นประชาชนทั่วประเทศเลย หลากหลายช่องทางที่พูดมานะคะ ทั้งหมายเลขโทรศัพท์ที่เป็นสายด่วน สาม ช่องทางนะคะ แล้วก็ ไลน์ แอดด้วยก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือว่าประสานเรื่องเตียงเข้าไปได้ด้วยค่ะ
ยืนยันนะครับว่าเพียงพอนะครับเพียงพอและตามโรงพยาบาลของเราที่ก็มีรักษาอีกอันนี้ในส่วนของแค่เตียงสนามนะครับแล้วตามโรงพยาบาลทั้งสิบเอ็ดแห่งของเราก็ยังมีรองรับได้อีก สี่ห้า แห่งยังรับได้อีกหลายร้อยคนพอสมควรขณะนี้เนี่ยเตียงทั้งหมดของเราที่ยังไม่ได้รวมตรงนี้นะเฟสแรกเนี่ยตามโรงพยาบาลเรารับได้ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กว่าถ้าเป็นบางขุนเทียนด้วยก็เพิ่มอีกห้าร้อยก็ หนึ่งพันแปดร้อย กว่าเรายังว่างอีกประมาณ เจ็ดแปดร้อย เตียงนะครับรวมทั้งตรงนี้ด้วยคือไม่ต้องกังวลนะครับแล้วในส่วนโรงพยาบาลซึ่งเป็นเครือข่ายของกรุงเทพมหานครยังรองรับอีกประมาณ สองพันเก้าร้อย เตียงซึ่งเพียงพอสำหรับจะรองรับถ้ามีคนร้องขอให้แจ้งมาเลยนะครับถ้าของกรุงเทพมหานครหนึ่งหกหกเก้าที่ศูนย์เอราวัณเนี่ยเราจะมีรถของศูนย์เอราวัณของเราเนี่ยไปรับในกรณีที่แจ้งวัตถุประสงค์ว่าอยากจะมาพักตรงไหนเราหรือถ้ากรณีที่ผู้ป่วยอยากจะเดินทางด้วยขับรถเองได้อาการยังไม่หนักมากขับรถไปเลยนะแต่ขอให้ถามเราก่อนว่าตรงไหนว่างถ้าถ้าเขาจะขับไปเลยทันทีเดียวตามที่ผมบอกไปเนี่ยถ้าเกิดมันเป็นบางแห่งมันเต็มแล้วก็จะทำให้เขาเสียเวลา
สุดท้ายอยากให้ท่านผอ.ฝากถึงพี่น้องประชาชนเป็นการทั้งให้กำลังใจแล้วก็ให้ความมั่นใจในยามที่จะฝ่าฟันสถานการณ์โควิด สิบเก้า รอบนี้ไปค่ะ
กำลังสำคัญที่จะช่วยการลดการแพร่ระบาดของโควิดเนี่ยก็คือความร่วมมือของประชาชนนะคะการที่ทางกทมหรือทางรัฐบาลเนี่ยได้ออกกฎอะไรต่างๆเนี่ยก็เพื่อจะทำให้การควบคุมโรคเนี่ยได้เร็วที่สุดเศรษฐกิจกลับมาประชาชนมีชีวิตที่มีความสุขเหมือนเดิมนะคะเพราะฉะนั้นอยากให้ทางประชาชนเนี่ยร่วมมือนะคะนะคะป้องกันไม่ยากเลยถ้าเราทำตามที่เรากำหนดนะคะก็คือใช้หลักการมีระยะห่างนะคะใส่แมสล้างมือนะคะแล้วก็ลงแอปพลิเคชันตรวจอุณหภูมิตัวเองนะคะแล้วแล้วก็อีกเรื่องคือการฉีดวัคซีนค่ะอยากให้ประชาชนมั่นใจแล้วก็ไปร่วมกันฉีดวัคซีนนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยเรียนว่ากรุงเทพมหานครไม่ได้ดำเนินการเรื่องวัคซีนโดยลำพังนะคะเรามีหลายภาคส่วนนะคะทั้งหอการค้าไทยสภาหอการค้าไทยทางสภาการพยาบาลนายกสมาคมพยาบาลแล้วก็ทางโรงพยาบาลทุกสังกัดนะคะที่จะมาร่วมในการ ระดมการฉีดวัคซีนให้มากที่สุด แล้วก็เร็วที่สุดเพื่อให้การสถานการณ์โรคเนี่ยมันสามารถควบคุมได้แล้วก็ลดความรุนแรงลงค่ะ ก็อยากจะฝากพี่น้องประชาชนค่ะ
ค่ะ แล้วก็สำคัญอีกหนึ่งประการนะคะ บางท่านบอกว่าได้รับวัคซีนแล้วผ่อนคลายมาตรการตัวเองลงนะคะท่านผอแนะนำยังไงดีคะ
ค่ะ ไม่ได้
บอกว่าเอ้ยยังไงก็จะต้องมีมาตรการที่แข็งขันเหมือนเดิม
ค่ะ
ดี เอ็ม เอช ที ที นะคะ ยังคงเดิมนะคะ
ค่ะ ค่ะ ปัจจัยสำคัญที่เรานำวัคซีนเข้ามาเนี่ยลดความรุนแรงของโรค เมื่อโรครุนแรงน้อยลงอาจจะทำให้เราไม่มีอาการนะคะ แต่เรายังสามารถแพร่แพร่โรคได้นะคะ และเราก็ยังสามารถรับโรคได้ถ้าเราไม่มีภูมิคุ้มกัน ถึงมีภูมิคุ้มกันแล้วภูมิคุ้มกันก็ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถทั้งแพร่และรับโรคได้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องอยู่กับหน้ากากนะคะ อยู่กับการมีระยะห่างนะคะ อยู่กับการเรื่องของการล้างมือเนี่ย ซึ่งเป็นสุขลักษณะส่วนบุคคลที่เราจะต้องอยู่กับเขาเป็น
ค่ะ
new normal ไปไปเรื่อยๆ แต่เรียนว่าหลังฉีดวัคซีนแล้วก็ยังจะต้องอยู่กับการป้องกันส่วนบุคคลแบบนี้นะคะ เพื่อลดการติดเชื้อให้มากที่สุดนะคะ ค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะ นี่คือเรื่องเล่าดีๆของคนกรุงเทพนะคะ กับเรื่องราวของการบริหารจัดการวัคซีนของกรุงเทพมหานครค่ะ หมดเวลาลงแล้ววันนี้นะคะ ท่านผู้อำนวยการสำนักอนามัยนะคะ คุณหมอป่านฤดีนะคะ และดิฉันพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
ทันข่าว Podcast